กอดเงินหรือกอด <laughs> ความรักในครอบครัวเนี่ย เป็นคนโอเค การใช้จ่ายในบ้านใช่ไหมประหยัด ประหยัดมากอดออม ใช้เงินเป็นนะอยู่ในบ้านนะประหยัดการกินการใช้จ่ายนะ แต่นี่ ไปเจอสิ่งนี้เหรอเนี่ยเอาเงินไปโปรยกับสิ่งเนี้ย อือหือ เออไม่ว่ากันเงินของคุณ เออนั่นแหละแต่พูดถึงว่าไพ่เล่าเรื่องกันเนาะ เงินนะใช้ในบ้านนะเนี่ย มัธยัสถ์มากมัธยัสถ์ มัธยัสถ์เออค่อนข้างขี้เหนียวเลยแหละ แต่นี่นะ ข้างนอกเหรอเจอสาวๆเลยเนี่ยค่ะ เต็มที่ค่ะโปรยค่ะเนี่ยเงินไปอยู่นี่หมดค่ะ คนในครอบครัวเหรอคะ เห็นสิ่งนอกบ้าน ดีกว่าสิ่งในบ้านเนาะ แฟนใครวะ จริงนะเห็นเพื่อน และเห็นสังคมข้างนอกบุคคลอื่นสำคัญกว่าคนในบ้านที่แบบ ดูแล take care ทุกอย่าง แต่ ไม่สน ไม่ชอบ คือ เออ